น่าโจ้เถอะยายก้อยมันมันมีอันนั้นอยู่ในหันระเบิดโหนดคนน่ะ นี่น่ะโอ้ยระวี
เยอะเนาะ
วีรศิลป์นี่ สองลูก
คอยในเจ้านางเยอะน้ำมุงน้ำมันตรงตุยตรงตะยวงตี
มาเรื่อยๆมีสองหมู่เด็กกับปีนหมู่มาเรื่อยๆ
สมใจครับใช่สิ ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดแปดเก้าศูนย์
ไปมายามได้ก็ได้มาเอาเลิกเลิกก็ได้ได้เบิด บ่มีคิวบ่มีนั่นบ่ได้ยืนก้อนได้ก้อนบ่ได้ยืนหลังได้หลัง
มี มีบัตรสวัสดิการอยู่บ่ มีบัตรสวัสดิการอยู่บ่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ โอ้บ่ได้ก็บ่ได้แล้ว
สามเดือนเท่านั้น
เขาอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่าคนผู้ไป
สามเดือนครั้งหนึ่งสามเดือนครั้งหนึ่ง
บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้บ่ผ่านน้ำเขา
บ่ยายนี่เรามาอยู่ที่หลังเด้ตอนตอนเขาเฮ็ด เราบ่ทันมาอยู่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ได้เขามีบัตรแล้วมาแล้ว
เขาสิเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันที่อันเหลือนั่นนะ อันที่เหลือสี่สิบห้าบาทนั่นเอามารูดเอาไข่ ผู้ลางคนเขาก็เอารูดเอา
ตะกี้น้ำมันอยู่
น้ำมันเอา แต่ก่อนเนาะ
ซื้อแก๊สเด้
แต่ว่าที่บ้านมอมพอนมันมันมันสิรูดบ่ได้เด้ตัวนี้แม่นบ่มันคนละอย่าง เออ
ตะกี้ได้น้ำมัน น้ำมันเพิ่นเศร้าเฮ็ดเพิ่นเอาไข่เอา
อืม บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาไข่มาให้ เอามาให้ฮอดบ้าน
ไข่มาโหลดน้ำหมู่บ้านก็ดีแล้ว
อืม ผู้ใดได้แล้วก็เฝ้าเมื่อ อย่าอยู่ อย่าอยู่ดนอย่าอยู่หลาย คนมันสิหลายเกินห้าสิบคน มันสิยาก
นั่นนี่นี่เขาเขาแม่ อาบจะคล้องมาได้ก็ยังมาอยู่นำเขามาสำนึกโตอีก
ให้จังไดมานั่งอยู่แล้วให้จังไดมานั่งอยู่นี่โดนแล้ว
บวกกันเหมือนกันลูกไปปักพวงกันเสียห้านะ พวงมันก็เป็นเสื้อ
ถ้าบัตรก็ไปโลดก็ต้องเอาดอกไม้ อันนี้ครูเขาแจก โรงเรียน
เฮ้ย
แม่อ้อยเอามาให้
นี่แม่อ้อย
ผู้เกษตรคำ
ผู้ผู้เก็บ
อ้าวยายจัน
ผู้คนนี้คนนี้ผู้
บัตรเป็นล็อกเท่าไหร่จ๊ะ รหัสมันเป็นล็อกไปรูดหมาดิหน้าอยู่ไปรูดล็อก
ตัวยักษ์ตัวเกอ
หลานเล่าละมั่งเอาไปหลุดจนหลอก ฮะ
เขาไปล็อกโอ้เขาไปหลุดอะไรมั้ง
บัตรคนล็อก มีคนมีคนไปรูดล็อกเลย
เฮ้ยมังยักอังติบหลาย
ใส่ลูกคนเอาไปล็อกรูด
ลูกบ่มีหลักหลัง
ร้านเราไปหลุดอะไรมั้ง
บอกอีหยังบอกอุ เอาอุบ่
ตาพ่อผู้ใหญ่
พ่อครับสองบาท
ล็อกบอ อ่ะเรียกเลยแล้ว
อ่าแล้วไม่มีวันกลับ
เขาโอนเขาโอนฉันทะมาทางนี้แล้ว ไปไม่ได้แล้ว อ่ะหมดสิทธิ์แล้ว
อ่ะไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่ามาเข้าเวรแล้ว
อ่ะเข้าเวรแล้วเหรอ
เออเอามาค้ำยัดหู
ไม่ยาวแล้ว
เอายัดหู
ไม่ยาวเหรอ